ครับสำหรับตัวต่อไปนะครับสำหรับสินค้าวัตโยจะเป็นตัวนี้ตัวนี้เลยนะครับ Renew ตัวนี้อัมก็ชอบมากนะครับเพราะว่าตัวนี้ช่วยอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเรื่องของหลักๆจะช่วยอยู่สองอย่างนะครับอย่างแรกคือลดกระบวนการอักเสบการอักเสบคืออะไรการอักเสบหมายถึงกระบวนการที่มีอาการปวดบวม แดงแล้วก็ร้อนนะครับเราสังเกตนะครับไม่ว่าตรงไหนของเราก็ตามนะครับที่มีอาการปวดบวมแดงร้อนนั่นคือมีการอักเสบเกิดขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างนะครับอย่างคนที่ปวดเข่า ถ้าเราไปจับตรงบริเวณที่ปวดจะมีการปวดนะครับมีเจ็บมีแดงแดงอุ่นๆนะครับแล้วก็ร้อนๆถูกไหมครับนั่นคือมีการอักเสบหรือคนที่เป็นเกาต์คนที่เป็น เอส แอล อี โรคพุ่มพวงข้อเข่าเสื่อมหรือมีการปวดหลังผ่าตัดหลังมาแล้วมีการปวดต้องกินยาแก้ปวดแก้อักเสบตัวนี้จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ช่วยเขานะครับผมไม่ได้บอกว่าตัวนี้เป็นยาแต่ผมเรียกว่าเป็นอาหารเสริมที่ คุณต้องลองอ่ะแล้วคุณจะรู้ว่าอาหารเสริมบางอย่างก็สามารถช่วยทดแทนบางสิ่งบางอย่างเช่นยานะครับได้จริงเพราะการทานยาที่มากเกินไปจึงทำให้อาจจะส่งผลให้ตับและไตของเราทำงานหนักแล้วก็เสื่อมสภาพได้ง่ายแต่พอจัดเป็นอาหารเสริมเนี่ยมีความปลอดภัยมากกว่านะครับเพราะงั้นตัวนี้จึงเหมาะกับผู้สูงอายุหรือคนที่มีอาการปวดบวมแดงร้อนหรือมีการอักเสบบ่อยๆนั่นเองตรงนี้ใช้ได้กว้างมากนะครับและอย่างที่สองที่ตัวนี้ช่วยนะครับก็คือเรื่องของ การชะลอนะครับการเสื่อมของร่างกายเพราะตัวนี้มีสุดยอดสาร antioxidant หรือสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากยกตัวอย่างเช่น acai berry นะครับ resveratrol นะครับซึ่งพวกนี้พอใช้นวัตกรรมไลโปโซมของเราเนี้ยจึงทำให้เห็นผลเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระที่เยอะมากดังนั้นมันจะช่วยอะไรบ้างแน่นอนครับช่วยเรื่องความเสื่อมของร่างกายที่มันชะลอได้แน่นอนนะครับอย่างที่สองคือลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งนะครับคือถ้าทุกคนเข้าใจมะเร็งเกิดจากการที่มีอนุมูลอิสระเยอะแล้วไปเหนี่ยวนำทำให้เกิดความผิดปกติความผิดปกตินะครับดังนั้นถ้าเราไปสกัดกั้นกระบวนการนี้ก็อาจนะครับจะลดความเสี่ยงในการเกิดความผิดปกติหรือมะเร็งได้นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับผมสำหรับผมผมก็ให้มันเป็นยาสามัญประจำบ้านเหมือนกันผมจะทานคู่กับตัวคอคอมพิวอย่างเงี้ยทุกวันนะครับทุกวันเลยนะครับวิธีการทานก็คือ ถ้ากินแบบทั่วไปป้องกันเฉยๆนะครับก็กินวันละสี่กดสี่ปั๊มนะครับแต่ถ้าช่วงไหนมีการปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวหรือเราไปออกกำลังกายอย่างหนักมาแล้วคืนนี้เราอยากจะพักผ่อนเต็มที่นะครับผมก็จะกินเช้าสี่แล้วก็ก่อนนอนสี่นะครับก็จะทานให้ดูนะครับเป็นแบบนี้นะก็กดใส่ปากได้เลยนะครับ อืม ก็สี่ปั๊มนะครับ รสชาติก็จะเป็นแบบออร์แกนิกธรรมชาตินะครับตัวนี้ที่ประเทศจีนขายดีมากเพราะว่าคนจีนเขาจะไปกดอย่างเงี้ยใส่น้ำอุ่นนะครับแล้วก็ชงแล้วก็ดื่มนะครับก็จะเหมือนแบบ น้ำขิงน้ำสมุนไพรผมก็จะกินน้ำตามนิดนึงนะครับ เพราะงั้นตัวนี้นะครับเหมาะกับใครนะครับ ถ้าคุณอายุ สามสิบ ขึ้น คุณอายุ สี่สิบ ขึ้นนะครับ ผมว่าคุณควรจะทานอย่างน้อยเนี่ยชะลอความเสื่อมของร่างกายนะครับ แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นผู้สูงอายุมีโรคประจำตัวนะครับ มันเกิดการอักเสบในร่างกายอยู่แล้วนะครับ ไม่เพียงแต่การอักเสบที่กระบงบริเวณกระดุงกระดูกอะไรอย่างนี้นะ ยกตัวอย่างเช่นร้อนในอย่างเงี้ย ร้อนในเป็นแผลก็มีปวดมีบวมมีแดงมีร้อนก็อักเสบเหมือนกันกินตัวนี้ได้นะครับ หรือ คนที่เป็นโรคพุ่มพวงภูมิต้านทานต้านตัวเองเนี่ยมันมีการอักเสบเกิดขึ้นทั่วร่างกายก็ทานตัวนี้ได้นะครับ คนที่เป็นไขมันในเลือดสูงพวกนี้เสี่ยงต่อการที่หลอดเลือดจะมีการอักเสบจากไขมันที่ไปเกาะก็ทานตัวนี้ป้องกันได้นะครับ ตัวนี้ตลาดใหญ่มากนะครับ แล้วก็ทุกคนเนี่ยได้ประโยชน์จากมันแน่นอนนะครับ อยากให้ลองศึกษาแล้วก็ลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ ขอบคุณครับ